คะพี่จ้า
เบบี้ไม่ต้องมาจ้าเบบี้ไม่ต้องกลับบ้านเบบี้หนี
หนีเหรอ
ใช่
เบบี้เห็นไหมพี่จ้าดุแล้วเนี่ย พี่จ้าดุแล้วเนี่ยทำไงเนี่ยไม่ฟังพี่จ้าอีกแล้วอ่ะ
ไม่ต้องอยู่จ้า ป่ะ
เมื่อกี้นะคะเขาแบบปวดฉี่ก็เลยแบบให้ยูจังพาน้องไปเข้าห้องน้ำแล้วก็คือเบบี้ไม่ได้เอาการ์ดมา
บันได
เบบี้ก็หนียูจังค่ะแล้วเขาต้องใช้การ์ดในการสแกนเข้าสแกนออกใช่ป่ะ แล้วเบบี้ก็หนี <laughs> ก็เลยแบบโมโหเบบี้ทำไมคะ
เบบี้หนีจ้าเบบี้ไม่อยากจะ
เบบี้ไม่ล้างเหรอ
จ้าไม่อยากเบบี้
อ๋อ ตามจับน้อง เบบี้ก็วิ่งหนี
สอยได้ไหม ไม่สอย
พูด
สอยได้พูด ไม่ได้คนหนัก
อะไรเบบี้
ไม่ต้องหิวน้ำไม่ถาม
พี่จ้าดุอยู่ว่าจุ๊บอะไรแบบนี้แล้วเนี่ย
เป๊ปปี้ ดูทำไม สอยได้ไหม สอยได้ไหม น้ำสอยได้ไหม น้ำบอก เป๊ปปี้
เบบี้ พี่จ้าถามเนี่ยไม่ตอบเหรอ sorry ไหม ไม่ต้องเปิดแอร์แล้วเลยเบบี้ sorry ไหม
ดูสิ
ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องไม่ต้องเฉยเฉย ไม่ต้องเฉยเฉย
ฮะ
ยังไงยังไง พี่จ้า
เบบี้ไม่สอยเบบี้ไม่ต้องกินน้ำ
เบบี้ไป sorry พี่จ้าก่อนเมื่อกี้ตัวเองวิ่งหนีทำไมน่ะพี่จ้าตามจับไม่ทันน่ะ ไป sorry พี่จ้าก่อนเร็ว
เบบี้เบบี้
จุ๊บพี่จ้าก่อนไปจุ๊บพี่จ้าก่อนเร็วน้องเบบี้
เบบี้ตามโมเบบี้ก่อนเบบี้วิ่งเบบี้หนีใช่จ้ะ
ไปจุ๊บพี่จ้าก่อนรักกันก่อน sorry แล้วจุ๊บพี่จ้าไหม
ไม่ใช่ชอยจ้ะ
ทำใหม่ทำใหม่
เบาๆ
ทำใหม่ค่ะทำใหม่ค่ะ
ใช่จ้ะ
โอเคไหมพี่จ้า
โอเค
จุ๊บพี่จ้าด้วยไหม ไปจุ๊บพี่จ้าด้วยรักกันจุ๊บกัน
จ้าไม่อยากเบบี้เบบี้
เอ้า ทำไมไม่รักต้องรักใช่ไหมเบบี้จุ๊บเลย
ไม่ใช่สองวัน
อ๋อ2 วันไม่รักเหรอ
ไม่ ใช่
กี่วันไม่รัก เบบี้ให้พี่จ้าไม่รักกี่วัน
สองวัน สองวันไม่ต้องสองจ้ะ4 วัน
4 วัน <laughs> พี่จ้าบอกสองเบบี้บอกสี่เอาน้ำให้น้องกินเลยร้อนน่ะกินน้ำด้วยค่ะเปิดแอร์ยัง เอาน้ำให้น้องด้วยค่ะ
สี่อัน ไม่ต้องดูพี่ตั้มห้ามพูด
ไม่
sorry
4 นาทีพอต้องรักกันโอเค
โอเค นั่นนะ
มา
เทมี
ฮาโตะให้น้องยังฮาโตะ
ให้ไม่เท นิ้วไม่มีแท้
อ๋อเหรอไม่มีเทไม่มีมือ เทแปลว่ามือนะคะภาษาญี่ปุ่นฮาโตะให้เบบี้ยัง ฮาโตะก่อน โอเคเบบี้ฮาโตะพี่จ้ายัง
ไอ้ มี
ฮาโตะ <laughs> ทำไมมันเล็กจัง
อาโจ อาโจ
<laughs>